สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อ ผมชื่อหมอครับ
ผมชื่อแป้งครับ
คุณกินอะไรหรือยังครับ
ผมยังไม่ได้กินอะไรมาเลยครับ ตอนมาที่นี่
คุณกินอะไรหรือยังครับ
เอ่อ กินแล้วครับผม
ปกติคุณชอบฟังเพลงแนวไหนครับ
อืม ปกติผมชอบฟังเพลงแนว
ก็เอ่อส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแนวร็อกนะครับ อย่างเช่นพวกแบบเอ่อ
พีเสดิร์ดเงี้ยครับ เอเดนเยเกอร์เงี้ยครับ
คุณรู้จัก MISTU ไหมครับ
อ๋อที่เป็นเนี่ย ข้างบ้านผมเปิดศูนย์อยู่
รถกระบะเหรอครับ
ไม่ครับ เสื้อตัวนี้ซักหรือยังครับ
ก็เพิ่งหยิบมาจากร้านขายของเก่าเมื่อเช้านี่เองครับ
อ๋อแน่นอนครับซักแล้วยกเว้นกางเกงยังไม่ได้ซัก
คุณทำอะไรเป็นบ้างครับ
ไม่เป็นเลยครับ
อ๋อ นั่งอยู่เฉยๆครับเนี่ย
ทำอะไรไม่เป็นเลยครับชีวิตนี้
อธิบายภาพที่เป็นแรงบันดาลใจมากที่สุดครับ
อ่า งั้นผมยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้ผมค่อนข้างที่จะ sensitive กับมันมาก ผมจะเปิดให้ดูแล้วกันครับ ก็เป็นภาพ เออนะครับ ก็เป็นภาพที่แรงบันดาลใจผมมากครับ
อธิบายภาพที่เป็นแรงบันดาลใจมากที่สุดครับ
โมนาลิซาครับแบบผมเอาไปตัดต่อใส่ที่ไม้เนี่ยโอ้โหโคตรสวยเลยอะ
ถามต่อไป
มีวงในดวงใจไหมครับ
ก็มีครับ พวกผมอย่างที่บอกผมฟังเพลง
เท่ๆเลยครับเนี่ยแบบพี่ไม้เลย พี่เสดิร์ด
ต่างชาติบ้าง อย่างเช่นแบบคาเมลตัมปุชอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ฟังได้ครับ
คุณเคยคิดว่าสักวันหนึ่งคุณจะคืนตังค์ผมไหมครับ
ไม่ครับ ไม่รู้ว่าผมไปยืมตังค์คุณตอนไหน
คุณเคยคิดว่าสักวันคุณจะคืนตังค์ผมไหมครับ
กูไปยืมมึงตอนไหนครับเนี่ย
ปีที่แล้วครับ ที่พันห้าไปด้วยกัน
อ๋อ
มีแผนจะทำอะไรต่อไหมครับ
ผมก็
มีแผนเหรอครับ อยากเข้าร่มแล้วครับตอนเนี้ยหน้าผากสะท้อนแสงแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ ชีวิตนี้ผมไม่รู้อะไรเลย
ผมมีเพลงมาอยากให้ทุกคนลองฟัง รบกวนช่วยฟังหน่อยได้ไหมครับ
ทุกคนนี่ตรงไหนบ้างครับเนี่ย
เพราะครับ
เพลงมาก่อนแล้วครับเนี่ยโอเคครับแล้วครับฟังครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ